ครับสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ มาพบมาพอกับซาบานนอกออกหาเลาะนะครับเนาะ ครับกับซาบานนอกออกหาเลาะบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเลยครับ ส่วนมากก็สิไปเฮ็ดคลิปหนูเนาะครับเนาะยิงหนูสันตอกยิงหนู แต่ก็ถือแดงตลอดเลยครับ ผมก็ลงไปบ่พอค่าก็ติดแดงอีกได้ลบออกนะครับเนาะก็หลายคลิปอยู่ครับ ครับเมื่อนี้ก็สิมา สาธิตใส่นกเป็ดเนาะครับเนาะ ก่อนสาธิตใส่ใส่นกเป็ดเนาะครับเนาะก่อนสิ ไปชมคลิปว่าใส่ใส่แบบใดอีหยังจังไดเนาะครับเนาะ ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เขามารับชมเนาะครับเนาะเอามารับชมให้กำลังใจ ครับ ก่อนที่ไปชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้นำแน่ด้วยครับเด้อ ก็อันนี้ก็เป็นการสาธิตใส่นกเป็ดเนาะครับเนาะกับภูมิปัญญา ผสมผสานยุคใหม่นะครับ ครับก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาผมสิพาใส่ อ่า ใส่นกเป็ดเนาะครับเนาะก็นกเป็ดมา ลงเล่นสระนี่เนาะครับเนาะลงเล่นสระนี่เกือบซุมือเลยครับ ตามที่ผมมาส่องหนูเนาะครับเนาะแล้วก็ย่างแวะมาเบิง ก็บิดออกซุมือครับ ซุคืน ก็มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเนาะครับเนาะก็เป็นวันหยุดผม ก็เลยสิมาสาธิตในการใส่นกเป็ดให้เบิ่งครับ อุปกรณ์ก็มีอย่างแน่เนาะครับเนาะ อุปกรณ์ก็คือนี่ครับ กับเนาะครับเนาะ กับดักหนูเฮ้านี่แหละครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณห้านิ้วเนาะครับเนาะห้านิ้วครับ ผมซื้อมาใส่หนูแหละครับแต่ว่ามันใส่บ่ค่อยอยู่นะครับมันหน่อย ครับเหยื่อก็สิเป็นเอ่อข้าวเปลือกเนาะครับเนาะ ก็สิใส่ขอบขอบสระนี่แหละครับ ขอบขอบสระนี่ไปผมมื้อนี้ผมเอามา เอามา สิบหลังเนาะครับเนาะถ้าสิ ใส่ ใส่อ้อมๆนี่แหละครับ ครับก็สิใส่อ้อมๆนี่เนาะครับบริเวณกะว่า นี่เนาะครับเนาะกะว่าเขาสิขึ้นมาจังสี่ครับ เขาลงเขาลงจากนั้นเนาะครับเนาะลงจากน้ำนั้นเขาปกติ เขาหากินแล้วเขาเมื่อยเขาสิขึ้นมาอาศัยพักอยู่จังสี่เนาะครับเนาะ พักอยู่ข้างๆน้ำครับเนี่ย มันก็สิมีหลักฐานเนาะครับเนาะ หลักฐานก็สิเป็นห้อยห้อยตีนตีนนกเป็ดเนาะครับเนาะแล้วก็สิมีเอ่อ มันก็สิมีขี้มันน้ำแน่ครับ นี่นะครับลักษณะแบบนี้บ่น่าพลาดครับท่านผู้ชม นี่ครับ ฮอยมันขึ้นมาเนาะครับเนาะฮอยมันขึ้นขึ้นมาใส่แบบนี้ครับ เฮาก็สิใส่จังสีเลยนะครับเนาะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะผมสิพาใส่เลยครับว่าใส่ใส่แบบใดเอียงจะได้เนาะครับเนาะ ครับติดตามรับชมนำกันครับ ครับก่อนสิใส่เนาะครับเนาะเฮาก็มาแต่งอ่าไก่มันเนาะครับเนาะ เฮ็ดยืดให้มันตรงครับ ยืดให้มันตรงแบบนี้เนาะครับเนาะ ยืดให้มันตรงครับเวลาเฮาใส่ เฮาใส่เฮาก็สิขุดหลุมเนาะครับ อันนี้ผมก็สิขุดหลุมพอให้เขาแหบได้เนาะครับ ผมก็สิวางลักษณะนี้เลยเนาะครับเนาะ ก็สิห้อยเขานะครับ บางเทื่อเขาบ่เหยียบเขาก็สิแหบแหบเขาเนาะครับเนาะแหบเขาแล้วเขาก็สิถือกระเดื่อง จะได้มันก็ต้องลั่นแน่นอนครับ ครับสมมุติว่าเอ่อเขาแหบแหบเนาะครับเนาะเขามาแหบกินเหยื่อเนาะครับคันว่าแหบถือกระเดื่องจะได้กระลั่นแท้แน่นอนครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะผมก็สิ ใส่สาธิตใส่อ้อมๆนี่เนาะครับเนาะอ้อมๆนี่ครับ จักสิบหลังครับ พอเราตั้งกลับได้แล้วนะครับเนาะตั้งกลับได้เราก็มัดไว้ครับ เพื่อมันถือบ่อนอื่นนะครับเนาะ ย้ำเด้อครับเด้อว่าผมเป็นในการสาธิตซื่อๆเนาะครับเนาะ สาธิตในการใส่ให้เบิ่งครับ ใส่ใส่แบบนี้เนาะครับเนาะ คันใส่คันใส่นกเป็ดลักษณะแบบนี้ก็ เฮาก็สิ คือว่าเฮาได้ ถ้าว่ามันถือมันก็ถือบ่บ่หลายเนาะครับเนาะก็แค่ได้แค่พอกินครับ คันมันขึ้นมามาแหบโอกาสที่ถือก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคันลั่นจะได้กันมีพ่อแท้แน่นอนครับ มันนี่ก็ว่าสิสาธิตใส่ใส่แล้วเดี๋ยวผมก็สิกู้ออกเนาะครับเนาะก็ถ้าตามชมตามเบิ่งนำกันครับว่าไม้ไม้แบบนี้ เฮ็ดจังไดเนาะครับเนาะ ครับการใส่นกเป็ดแบบนี้เนาะครับเนาะการใส่นกเป็ดแบบนี้คือ มันบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะบ่ต้องเอาด่างมาก้างครับ เอาด่างมาก้างมันก็สิยากเนาะครับเนาะมันก็ต้องใส่คนสองคนสามคนเนาะครับเนาะ คันเฮามาแบบนี้เฮาใส่ได้ เฮาก็ใส่ผู้เดียวได้เนาะครับเนาะใส่แบบง่ายๆเลยครับ ดักนกเป็ดแบบง่ายๆหากินแบบง่ายๆครับคันที่เอาแค่พอพอกินเนาะครับเนาะ โตสองโตมันก็พอได้อยู่ครับแต่ คลิปนี้ผม ย้ำด้วยครับว่าเป็นการสาธิตในการ ดักนกเนาะครับเนาะดักนก ดักนกเป็ดว่าดักดักแบบใดหมายหมายแบบใดเนาะครับเนาะ คือลักษณะเขาลงจะสิอย่างจังไดเขาก็ต้องขึ้นมาอยู่แล้วครับต้องขึ้นมาพักมา เขาเอื่นจังไดมาไล่ขนนะครับ ขึ้นมาไล่ผมมาไล่ขนเนาะครับเนาะคันเขาเห็นแบบนี้เนาะครับเนาะเขาเห็นแบบนี้จะได้เขาก็ต้องกินแท้แน่นอนครับ มันก็พอได้เนาะครับเนาะใส่แบบนี้นะครับมันพอใส่คนเดียวได้ง่ายแล้วก็ การเก็บมันก็ง่ายเนาะครับเนาะไม้ก็บ่ยากครับบันไดเคยเห็นเนาะ ท่านผู้ชมเอ่อผู้ใดที่เขาหากินเนาะครับเนาะที่ออกหากินซ่องหนูล่านกอิหยังจะจะได้เนาะครับเนาะ ก็สิฮู้ว่า นกเป็ดมันลงลงแบบใดเนาะครับเนาะลงมาหากินหรือแล้วลงมาล่างขนมันก็จะมีอีกหลายอย่างเนาะครับเนาะ ลักษณะแบบนี้ เขาก็สิลงมาหากินนี่ครับ พวก ผักบุ้งนี่เนาะครับเนาะพวกผักบุ้งแล้วก็ถ้าพูดก็สิเป็นจอกเป็นแหนเนาะครับเนาะ มาหากินมาล่างขน พอแต่เขากินขิดอ่าพอแต่เขาเล่น เล่นอิ่มแล้วเขาก็ต้องขึ้นมาฟังมา มาไล่ขนเนาะครับเนาะช่วงขอนสีแจงเนาะครับ คันใส่แบบนี้เนาะครับเนาะใส่แบบนี้ก็ ใส่ตามธงหน้าก็ได้ครับ คันใส่ ใส่กลับแบบนี้เนาะครับเนาะมันมันก็ง่ายเนาะครับ คันมีตามธงหน้าหมายถึงว่า หน้าเขาที่มันมีหนามเนาะครับเนาะ มีหนามมีนกเป็ดลง มันก็จะมีใส่อีกวิธีหนึ่งเนาะครับเนาะ มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งครับแต่ว่า ตัวนี้มันใส่ใส่ยากเนาะครับเนาะมันต้องเป็นกับแปกอีกแบบหนึ่งครับ คันเฮาที่ใส่ในน้ำมันก็ใส่ได้ครับ แต่อันนี้ใส่ถึงโคกง่ายๆครับ คันตามทงหน้ามันก็ต้องมีคันหน้ามันบ่ครับมันต้องมีคันหน้าเฮาสังเกตเบิ่งง่ายๆว่า ตามคันหน้าที่นกเป็ดมันลง มันจะมีร่องรอยเนาะครับเนาะมีร่องรอยมีการขึ้นมา ไล่ขนขนมันก็จะล่นแล้วก็ มันก็สิขี่ใส่เนาะครับเนาะ มันก็สิขี่ใส่คันหน้าเฮาก็สามารถใส่ใส่แบบเอ่อใส่ กับแบบนี้ได้ครับ กับแบบนี้ได้เนาะครับเนาะ แล้วก็เฮาก็ใส่ในคันหน้าเลยครับเฮาก็ใส่นี่แหละตามที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนี่แหละครับง่ายๆครับ ท่านผู้ชมได้ ชมแล้วอยากลองเบิ่ง อยากใส่เบิ่งก็ลองได้เด้อครับเด้ออันนี้ก็บ่สงวนเนาะครับเนาะก็มาแชร์ประสบการณ์ ที่หากินเนาะครับเนาะผมคิดไว้รุ่นแล้วแหละว่าสิเฮ็ดคลิปนี้แต่ก็ยังบ่ทันมีโอกาสบ่ทันมีจังหวะ ผมก็บ่ได้ใส่หรอกเนาะครับเนาะ ก็สิได้เอากลับคืนแหละแค่ผมมา สาธิตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะครับเนาะว่า วิธีดักนกเป็ดแบบง่ายๆเลยครับแบบง่ายๆถึงเฮาบ่มีเฮาก็สามารถยืมเขามาใส่ได้เนาะครับเนาะ แค่หาหลังสิบหลังมันก็พอยืมได้ครับ ง่ายๆครับ คันว่ามีโต้ลงจังไดก็ มีแต้มแท้แน่นอนครับจะได้เขาก็ต้องขึ้นมาแน่นอนครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะก็ มาแชร์ประสบการณ์ หากินนี่แหละครับ มาแชร์ประสบการณ์หากินการดัก ดักสัตว์เนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็นการสาธิตในการดักนกเป็ด นกเป็ดน้ำมันก็เป็นสัตว์สงวนแหละครับ อันนี้ผมแค่สาธิตให้เบิ่งเด้อครับเด้อ อย่ารามาผมเด้อผมแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆให้ ผู้ใดที่เขาอยาก อยากหากินเนาะครับเนาะ ผู้ใด โลกสวยก็บ่ต้องเบิ่งก็ได้ครับหรือว่าบ่ต้องฟังก็ได้เนาะครับเนาะข้ามไปเลยเนาะครับเนาะ ครับคันผู้ใดชอบบ่ชอบจังใดก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะนำเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะได้เฮ็ดคลิปต่อเนาะครับเนาะได้แชร์ประสบการณ์การหาอยู่หากินหากินแบบใดเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะก็ เอา เอ่อ มาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆให้ได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับว่า ช่างบ้านนอกออกหาเลาะสิเฮ็ดอีหยังให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ ครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะเอาไว้พบกัน คลิปหน้าเนาะครับเนาะครับสวัสดีครับผมเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ